สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระ ส่องพระพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ เป็นเช่นเคย ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุด หวายนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนี่นะครับ ก็นะครับ เป็นตะกรุดหวายหรือตะกรุดหวายลูกนิมิตนะครับของหลวงพ่อพรหมท่านนะครับเนาะ สร้างราวๆปีสองห้าศูนย์หกนะรุ่นนี้นะครับ ก็ดูนะ ก็เอกลักษณ์ของท่านจะเป็นเนี่ยนะครับจะเป็นเรียบนาคนะครับเรียบนาคเดิมๆนี่แหละนะครับ ผมว่านะครับคงจะเรียบมาจากวัดนะครับเนาะเพราะมันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของตะกรุดหวายท่านนะมันมีนะดู นะครับ ก็รู้ปีไปแล้วนะครับเนาะสองห้าศูนย์หกก็ดูเห็นไหมครับเนาะดูความเก่าของการเลี่ยมเห็นไหมครับ แล้วก็ดูนี่ดูหวายเก่าไหมครับ นะครับ ดูความเก่านะครับเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยผมดูเพื่อนๆพี่ดูผมดูคล้ายๆเป็นเหมือนรอยจานนะครับ นี่นะ นะครับ แล้วก็นะครับ ตะกรุดเนี่ยตะกรุดดอกนี้ผมก็ดูเป็นของท่านนะ เป็นตะกรุดสาลิกาเนื้อตะกั่วนะครับดูความเก่าของเนื้อตะกั่วนะครับก็ถึงยุคอะนะครับสองห้าศูนย์หกนะครับดูนะ นะครับ เพราะหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคท่านเป็นอีกเกจิหนึ่งนะที่ท่านจะมีแบบตะกรุดชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับออกมาให้แบบ ลูกศิษย์ลูกหาใช้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับเนาะ ก็เหมือนชิ้นเล็กชิ้นน้อยก็เหมือนพวกหลวงพ่อจงนะครับเนาะหลวงปู่ทิมละหารไร่ นะครับ ที่ที่จะมีพวกเนี่ยตะกรุดสาลิกาชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับออกมานะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้กันนะครับ ก็นะครับเราได้มาบ้านๆเดิมๆนะครับแล้วก็ดูนะครับเนาะหน้าเก่าๆหวายเก่าๆนะครับตะกรุดก็เก่าๆนะครับผมนะ นี่ นะครับ ก็อ่ะเรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับนะว่า เอกลักษณ์ศิลป์ท่านยังไงนะครับก็ศิลป์เนี่ย ก็เลี่ยมนาคนะครับเนาะนี่เก่าๆเดิมๆผมว่าเลี่ยมมาจากวัดนะ นะครับเพราะเห็นหลายๆชิ้นที่เป็นที่เล่นเป็นหลวงเป็นหลวงพ่อพรหมก็จะจะมีนาคอย่างนี้นะครับแล้วดูความเก่าของการเลี่ยมนะครับเนาะ เห็นนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าคิดภาพไม่ออกไม่มีนะครับอันเนี้ยนะครับศูนย์หกนะครับอันนี้ก็หกเจ็ดนะครับเลี่ยมไว้ประมาณหกสิบปีนะครับเนาะ กับเพื่อนพี่เอาเอาเนี้ยนะครับไปเลี่ยมนาคเนี่ยปีสองปีเนี้ยใช่ไหมครับมันก็ใช่ไหมครับธรรมชาติความเก่ามันคือมันก็ไม่ถึงละมันก็แปลกไปแล้วถูกไหมครับ นี่นะครับมันถึงความเก่านะครับเนาะ ดูให้ถึงยุคนะครับผมนะธรรมชาติของเนี่ย นาคเก่าเงินเก่านะครับมันก็จะเป็นธรรมชาติของเขานะครับตะกัวเก่าอะไรต่างๆนะครับผมนะ ก็อ่ะมาดูแนวทางการเล่นหานะครับผม นี่นะคุณพี่ก็ดูนะ เนี่ยนะครับมันจะเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับดูนะครับมันจะเลี่ยมเนี่ยนะครับเลี่ยมนาคเดิมๆมานะครับมีทั้งเลี่ยมทองเลยนะ นะครับเนาะเห็นไหมครับดูนะพี่ นะครับ เนี่ย แล้วดูไหมครับหวายเก่านะครับเลี่ยมก็เก่าเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับจะเป็นเอกลักษณ์ของท่าน นี่นะ มีในหนังสือด้วยนะนะครับเห็นไหมครับตะกรุดหวายลูกนิมิตลูกพ่อผมวัดช่องแขนะครับเนาะ นี่นะ เพื่อนพี่นะครับนั่นก็คือแนวทางการเล่นหานะครับเนาะอ่าใช่ไหมครับ เลี่ยมหน้าเก่าศิลปะท่านอะไรท่านแล้วก็มาดูนะครับเก่าให้ถึงยุคนะครับเนาะทั้งหวายทั้งนาคนะครับมันก็ มันก็แค่นี้เองนะครับผมนะ นี่นะครับ นี่นะครับผมเห็นไหมครับ มันก็แค่นี้เองนะครับเนาะ แล้วก็นะครับ ความน่าใช้ของหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนี่ยนะครับแล้วก็เอาง่ายๆนะครับเนาะ ประสบการณ์ท่านเยอะนะครับเนาะคือ ที่ผมได้ยินยินมานะครับเนาะบ่อยๆก็คือ อยู่ยงคงกระพันนะหนังเหนียวแบบหนังเหนียวอะคงกระพันเนี่ยหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคท่าน ท่านเหนียวไม่แพ้ใครดีกว่านะพี่นะก็เหมือนงานเสกหนึ่งที่แบบพิธีหมู่นะครับนะพิธีหมู่นะครับก็เหมือนใครแบบสมัยก่อนนะนะครับเวลาเสกเสร็จนะครับ เวลาเสกเสร็จเขาแบบเขาจะขอลองยิงนะครับเนาะ ก็คือหลวงพ่อพรหมท่าน ท่านคือท่านไม่ต้องให้จับพระเนี่ยท่านชี้นะครับชี้โบสถ์นั่นนะครับลองลองเนี่ยลองยิงให้ข้ามหลังคาโบสถ์นะครับเนาะ ยิงไม่ออกนะนะครับท่านขนาดนั้นเลยนะครับเนาะ ท่านเหนียวคงกระพันนะครับหลวงพ่อพรหมเนี่ยนะครับก็สมเด็จท่านเห็นไหมครับที่สมเด็จรุ่นไอ้รุ่นฟ้าผ่านะครับเนาะก็ใครจริงๆอ่ะสมเด็จรุ่นนั้นไม่ได้ชื่อรุ่นฟ้าผ่าหรอก เป็นสมเด็จรุ่นหนึ่งของท่านนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ก็คือไปโดนฟ้าผ่าแต่ไม่ตาย เขาถึงเรียกว่าสมเด็จรุ่นฟ้าผ่าของหลวงพ่อพรหมนะครับท่านประสบการณ์ท่านนะ นะครับคือเหนียวคงกระพันชาตรีนะมันมีหลวงคือหลวงพ่อพ่อผมวัดช่องแคนะครับเอาง่ายๆมีเหนียวไม่แพ้ใครนะครับเนาะ นี่นะครับแล้วก็ แล้วก็นะครับเนาะ คิดง่ายๆนะครับเนาะเกจินครสวรรค์นะครับ เพื่อนๆพี่คิดถึง คิดถึง เกจิพระสงฆ์รูปใดเป็นลำดับต้นๆนะครับถ้าไม่ใช่หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคถูกไหมครับ ผมพูดถูกไหมนะครับ ท่านเป็นเบอร์ต้นๆเรียกว่าติด top three ของจังหวัดนะครับความเก่งกาจของท่านแล้วท่านเป็นเกจิยุค สองพันห้าร้อย ลงมานะครับแต่หลวงพ่อเดิมท่านเป็นเกจิยุค สองพันห้าร้อย นะครับ แต่หลวงพ่อพรหมนะครับเนาะคือลูกลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย โอ้เยอะเยอะเหมือนกันนะครับแต่ประสบการณ์ท่านเยอะแยะมากมายนะครับเนาะ ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับท่านเป็นเกจิอีกรูปหนึ่งที่ของท่านดีน่าใช้นะครับผมนะ นี่นะครับ นะ ก็นะครับเนาะ ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับเนาะว่า พระสมเด็จรุ่นไอ้รุ่นฟ้าผ่าของหลวงพ่อพ่อผมนะครับ พระเครื่องมันพี่นะ เขาน่าใช้เขาดังราคาแพง เพราะประสบการณ์ นะครับที่เล่นหากันมานมนานนะครับ น่าใช้แพงเพราะประสบการณ์นะครับเนาะนี่อ่ะนะครับ นี่อ่าสมเด็จรุ่นนี้นะครับอ่าสมมุตินะนะเป็นพระสมเด็จนะครับ ทำไมถึงรุ่นนี้ไงรุ่นฟ้าผ่าที่มีประสบการณ์ราคาถึงอย่างนั้นอย่างนี้ถูกไหมครับ นะครับ มันผมพูดเพื่อให้เพื่อนพี่ฉุกคิดนะครับแล้วบางที ผมก็ไม่ได้อะไรแอนตี้อะไรนะครับบางทีวงการพระมันมีการปั่นราคาพระนะครับแล้วบางทีใบจองพระไม่ออกก็ปั่นไปนู่นไปนี่ไปนู่นนะครับ แล้วอยากจะถามว่านะครับแล้วไอ้การเล่นหาแบบเดิมๆนะครับเนาะนะครับ แพงเพราะนะครับประสบการณ์นะครับแพงเพราะเกจิผู้สร้างท่านไม่อยู่แล้วแพงเพราะ อะไรต่างๆนะพี่นะมันเป็นมันแพงเพราะอันนี้มันเป็นหลักบัญญัติไตรยางทั่วๆไปถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ก็เหมือนอะ เหมือนศพมัมมี่นะครับมันก็ไม่ได้มีพุทธคุณอะไรพี่แต่ทำไมคนแย่งซื้อคนแย่งประมูลนะบ้านเศรษฐีทำไมเขาซื้อศพมัมมี่ไปตั้งไว้โชว์อะ ความเก่าไงครับนะครับเขาแพงเพราะความเก่าแพงเพราะเกจิผู้สร้างไม่อยู่แล้วแพงเพราะประสบการณ์อันนั้นมันมีแพง มันเป็นหลักของเหตุและผลนะครับเนาะแต่นะครับ ผมไม่ได้อะไรใครนะนะครับเนาะแต่แพงเพราะพระยังไม่ออกเลยมีแต่ใบแพงเพราะอะไรอะครับ มีคำตอบให้กับใจตัวเองไหมครับว่าว่าแพงเพราะอะไร ถูกไหมครับ นะ แล้วถ้าคนคิดเป็นว่าเอ้ยมันแพงอย่างนั้นอย่างนี้เอ้ย เฮ้ยมันต้องแพงนะอย่างนั้นอย่างนี้ ซื้อไหมดิแพงเฮ้ยไม่เอารุ่นนี้คือรุ่นนี้มันแพงไม่เอาละรอรุ่นหน้าก็ท่านยังอยู่ไงครับแต่ถ้าเกจิไม่อยู่แล้วเฮ้ยแพง ไม่เอานี่ไม่อ่าไม่ได้นะเพราะท่านมรณภาพไปแล้วไงครับ ถูกไหมครับ มันเป็นอะไรที่มันมีหลักของเหตุและผลนะครับบางคนอะนะครับเก็บไม่รู้อะไรหรอกคิดว่ามันแพงนะครับ มันแพงแล้วมันก็มันก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะแพงขึ้นไปเลยคิดอย่างนั้นนะครับเออเก็บไปก่อนนะครับสมมุติ นะครับตอนนี้ซื้อข้าวหมื่นหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวสองหมื่นสามหมื่นเก็บไปแสนแล้วค่อยขาย นะครับแต่ รู้โลกความจริงของพระเครื่องมันไม่ใช่อย่างนั้น นะครับโลกความจริงของพระเครื่องพระใหม่ก็เหมือนหุ้นน่ะ มีขึ้นมีลง นะมันพี่นะครับ นะครับก็พูดง่ายๆอ่ะคิดภาพไม่ออกก็จตุคามอ่ะ สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนนะครับออกจากพัดออกจากวัดใหม่ๆวัดที่ไม่รู้จักด้วยต้องคุยกันหลักพันอ่ะ สี่ห้าพันอ่ะถ้าองค์ใหญ่นะครับองค์เล็กก็พันสองพันผมพูดถูกไหมวัดไม่ดังด้วยนะครับใครไม่รู้หรอกว่าเป็นวัดไหนคนไม่สนใจรู้แต่ว่าเป็นจตุคาม พันสี่ห้าพันองค์ใหญ่ห้าพันองค์เล็กกลมๆพันแปดนะครับ ผมพูดถูกไหมนะถ้าเป็นวิธีดีๆหน่อยก็คุยกันหลักหมื่นหลักแสนนะครับถูกไหมครับ แต่พูดกันตรงๆตอนนี้ให้ฟรียังโกรธ ผมพูดถูกไหมครับทำไมมันไม่ขึ้นไปเรื่อยๆอะครับมันลงทำไมอะครับ ถ้าคิดภาพกันไม่ออกนะนะครับมันยังมีมันมีประสบการณ์ให้ดูมันมีมันมีอะไรประสบการณ์ที่เรา ที่เรายังเห็นนะนะครับผมพูดจตุคามเพราะอะไรเพราะคนอยู่เกิดทันในยุคนั้นมันยังอยู่ไงครับมันเห็นภาพไงครับ ถูกไหมครับผมไม่ได้ว่าท่านไม่เก่งท่านไม่ดีนะท่านเก่งท่านดีแต่ราคาของการปั่นนะครับ นะครับเนาะแค่นั้นเองนะครับผมนะ มาไม่มีนำนำมาลงกล้องกัน นะครับก็เป็นตะกรุดหวายนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับก็เนี่ยเอกลักษณ์ท่านก็จะเป็นเนี่ยนะครับ เล่มหน้าเก่าๆเดิมๆนะครับเนาะก็ดูนะครับของ ราวๆปีสองห้าศูนย์หกนะครับเนาะ ก็หน้าเก่าเห็นไหมครับ นี่นะครับเนาะ หูเชื่อมด้วยนะนะครับเห็นไหมครับเชื่อมเก่านะครับพี่นะเนาะ หน้าเก่านะครับเนาะแล้วก็หวายเก่านะครับเห็นไหมครับ ก็หวายก็ลูกนิมิตนะพี่นะเนาะนะครับ ผมว่าเลี่ยมอะไรเนี่ยน่าจะ น่าจะมาจากวัดท่านนะครับเพราะมันก็ของท่านจะเป็นส่วนมากจะเป็นเลี่ยมอย่างนี้นะพี่ นี่นะครับ ผมส่องนี่ไม่ใช่นะผมผมดูไว้ มีจางหรือเปล่านะเห็นไหมเขาขีดขีดขีดนะพี่นะ เดี๋ยวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ นี่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้มาเมื่อวานเหมือนกันนะครับได้มาเมื่อวานเหมือนกันนะครับก็ได้มาใหม่นะครับก็ ชมส่องด้วยกันเลยนะครับนะก็หูเชื่อมนะครับเนาะ นะครับ หวายก็เก้านะครับแล้วก็เป็นเนี่ยตะกรุดเนี่ย นะครับ ตะกรุดท่านผมก็ว่าเป็นของท่านนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าเหมือนกันนะครับดูนะครับคราบตะกันต่างๆนะครับเนาะดู เป็นตะกรุดสาลิกานะครับ นี่นะครับ นี่นะพี่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว ให้ดูรอบๆนะครับ นี่นะครับ ตะกรุดเนื้อตะกั่วเก่านะครับ นี่นะครับผม นี่ นี่นะพี่ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะของวันนี้นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนะครับที่ แวะรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับเนาะเป็นกำลังใจกันตลอดมานะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับนะถ้าพอจะได้ความรู้นะครับพอจะได้แนวทางในการเก็บสะสมพระเครื่องนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ